สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเคยเห็น F-16 ของเขมรไหม เดี๋ยวให้ดู
เอานะครับพี่น้อง อ่ะ นี่คือ F-16 ของเขมรนะครับผม เพราะว่าชาวเขมรนะครับ ตอนนี้อยากได้ F-16 แฮงนะครับผมเนาะ อยากได้ F-16 จนแบบตัวสั่นไปหมดนะครับ เพราะว่าเห็นทางประเทศไทยมี F-16 เขาก็เลยอยากมีนำ สบายดี สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ล่าสุดนะครับ เขมรมี F-16 เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ซึ่งเป็น F-16 ที่อลังการมาก และไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใครนะครับ F-16 ของเขมรเนี่ย โอ้โห ดูแล้วแบบตื่นตาตื่นใจจริงๆ นะครับผมเนาะ ซึ่งมีพี่ๆ ฝรั่งคนหนึ่งนะครับผมเนาะ ออกมานะครับ ออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าหน้าตาของ F-16 เขมรเนี่ยเป็นหน้าตายังไงนะครับ และไม่เหมือนใครด้วยนะครับผม โอ้โห ในที่สุดเขมรก็มี F-16 นะครับ เหมือนที่ชาวเขมรทั้งหลายวาดฝันไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม คือสุดยอดมากนะครับ คือน่าจะเป็น F-16 นะครับ ปี 2026 เนาะ F-16 ปี 2026 นะครับ ของชาวเขมรนะ ที่แบบออกมาใหม่นะครับผม หวังว่าจะให้ทางประเทศไทยกลัวนะครับ ซึ่งเป็น F-16 ตัวนี้นะครับผมเนาะ ซึ่งมูลค่าน่าจะมหาศาลมากนะครับ ป๊าดโต พี่น้อง เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ โอ้ย ดีใจนำเขมรเด้อ <laughs> นะครับผม เห็นแล้วก็กะขออนุญาตหัวนะครับพี่น้อง บ่ได้แม่นว่าดูถูกนะ บ่แม่นว่าดูถูกนะครับ แบบเห็นแล้วหั้นนะพี่น้อง นะครับ สิ่งที่ชาวเขมรวาดฝันไว้ ในสุดท้ายก็เป็นจริงนะครับ ได้มี F-16 นะครับ ได้มี F-16 เป็นที่เรียบร้อย นี่ล่ะ ดีใจนำเด้อ <laughs> นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ขออนุญาตหัวเนาะพี่น้อง เพราะว่าพี่ๆ นะครับ พี่ฝรั่งเพิ่นนะครับผมเนาะ ไล่พาไปเบิ่งไปชมเนาะ ไล่พาไปเบิ่งไปชม F-16 ของชาวเขมร ที่ว่าชาวเขมรนะครับ วาดฝันว่าอยากมี F-16 สักลำหนึ่งนะครับ ไว้ปกป้องประเทศนะครับ คือจั่งประเทศไทยนะครับผม แต่ว่าประเทศไทยมีหลายคันนะ รวมทั้งกริพเพนพร้อมนะครับ แต่ว่าเขมรเนี่ยนะครับ เอาตัวนี้ไปก่อนนะ เขมรเนี่ยเอาตัวนี้ไปก่อนตอนเนี้ย นะ เอาตัวนี้ไปก่อน เพราะว่าถ้าสิเอาลำจริงอะ ถึงมีเงินซื้อ กะคงสิบ่มีผู้อื่นขายให้แล้วล่ะ เพราะว่าหยังนะครับ เป็นประเทศที่แบบสร้างบ่มีความสงบสุขนะครับ เป็นประเทศที่แบบปั่นป่วนคนอื่นนะ เป็นประเทศที่แบบสร้างความเดือดร้อนนะครับ แบบปั่นป่วนคนอื่นหลายนะครับ เบิ่งแล้วถ้าว่ามีเงินนะครับ กะคงบ่มีผู้ใดขายให้ดอก แต่ถ้าจีนก็บ่แน่นะครับ ถ้าจีนนี่ก็บ่แน่เด้ เพราะว่าจีนเนี่ยคอยอุดหนุนสนับสนุนนะครับ เขมรอยู่ตลอด แม้กระทั่งอาวุธนะครับผมนะ ลูกกระสุนต่างๆนะ ที่ว่าทางประเทศจีนนะครับ สนับสนุนประเทศเขมรเนาะ จั่งใดกะประมาทบ่ได้ดอกพี่น้องนะครับ จั่งใดกะประมาทบ่ได้นะ จั่งใดกะติดตามเบิ่งนะครับ และบ่าวลำกะภาวนาว่าอย่าให้เขมรเนี่ยมี F16 นะครับ เพราะว่าหยัง ถ้าว่าเขมรเนี่ยมี F16 นะครับ เขาสิบ้าคลั่งได้ส่ำใด เขาสิถล่มประเทศไทยได้ส่ำใด คือทางประเทศไทยนะครับ ทางทหารไทยเนี่ย เขาจะบ่นะครับ เขาจะบ่ไปทำลายมั่วซั่ว เขาเอาเฉพาะจุดนะครับ เฉพาะทหารหรือว่าสิ่งที่ชาวเขมรนะครับ เก็บนะครับ สิ่งของสำคัญ เขาจะทำลายแค่ตรงนั้น แต่ว่าชาวเขมรนะครับ เขาบ่ได้เลือกในจุดๆนั้น คือเขาเอาหมด เขามั่วไปหมดเลย เขาบ่ได้สนใจหรอกว่าประชาชนสิเป็นแบบใดนะครับ เขาบ่ได้สนนะ คือเขาเอาจนหมด เขาทำหมดทุกอย่าง ขอเพียงแค่เขาชนะ แค่นี้ เขาคิดได้แค่นี้ นี่แหละครับ ที่บ่าวลำแบบภาวนาว่า อย่าให้เขมรมี F16 เลย หรือว่ามีเครื่องบินรุ่นใดก็แล้วแต่ ที่ว่าสามารถนะครับ สามารถใช้รบได้เนี่ยนะครับ ทุกรุ่น บ่าวลำก็ขอภาวนาว่าอย่ามีเลยนะครับ ในตรงนี้นะครับผมเนาะ ก็คือมีแค่ประเทศไทยนะครับผม ในเรื่องของ F16 เนาะ มีแค่ประเทศไทย แต่ประเทศลาวก็มีแค่อิหยังนะ ยักษ์นะครับผมเนาะ ยักษ์ 130 แม่นบ่ บ่าวลำก็จำบ่ได้นะครับ นะ นั่นแหละครับผม ที่ว่าประเทศลาวมีก็มีอยู่สี่ลำนะครับ เมื่อก่อนมีห้าลำนะ เมื่อก่อนมีห้าลำนะครับ แต่ว่าตกไปลำหนึ่งนะครับผมเนาะ ตกไปลำหนึ่ง เหลืออยู่สี่ตอนนี้นะครับ เหลืออยู่สี่ลำนะ จั่งใดกะติดตามเบิ่งเขมรนะครับพี่น้อง ว่าเขาสิมีอีหลีบ่นะครับ นะ ก็คือสิ่งที่ฝรั่งคนนี้นะครับผมเนาะ ที่ว่าได้เอามาเฮ็ดนะครับผมเนาะ เพราะว่าไปเห็นนะครับ ชาวเขมรเนี่ยวาดฝันว่าอยากมี F16 คือจั่งประเทศไทยนะครับ หวังว่าอยากเอามาต่อสู้ เอามาต่อต้านกับทางประเทศไทยพี่น้อง จั่งใดก็รอเบิ่งรอชมนะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้เอาตัวนี้ไปก่อนนะ เอาตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้แหละเหมาะสมกับเขมรแล้วนะครับ เหมาะสมกับเขมรสุดๆเลยตัวนี้นะ บ่ต้องไปเอาตัวอื่นละ จัดให้ได้เลยนะครับ เอาแบบนี้ล่ะนะ เพราะว่าราคามันก็บ่ค่อยสูง ถ้าสิเอาตัวนั้นน่ะ ราคามันสูงนะ ราคามันสูงแฮงนะครับ เอาตัวนี้ไปก่อน เหมาะสมแล้วกับเขมรเนี่ย กับผู้ที่มักสร้างปัญหาเนาะ มักสร้างความเดือดร้อน เอาส่ำนี้ไปเนี่ย พอดีเลย โอเคเลยนะ บ่ต้องไปหาตัวอื่นละนะ พอดีเลยกับเขมรเนี่ย ที่แบบมักหยัง มักเอามาเยาะเย้ยนะครับ มักเอามาหยัง ข่มขวัญทหารไทย คือเขมรมีหยังบ่ได้นะครับ คือเขมรมีหยังบ่ได้ดอก ถ้าว่าเป็นของจริงเนี่ย โอ้ย ยิ่งไปใหญ่เลยพี่น้องนะครับ ยิ่งไปใหญ่เลย ขนาดนี้นะ เห็นชาวเขมรนะครับ แบบสร้างเองขึ้นมาก็มีนะครับ แบบกำลังทำนะครับผมเนาะ กำลังทำก็มี คือเชื่อมโครงเหล็กเอานะครับ หวังว่าอยากเอามาโชว์ทางทหารไทยนะครับพี่น้อง โอ้ บ่จักคำสิเว้านะครับ <laughs> นะพี่น้อง ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ ที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวลำก็จะขอฝากไปแค่นี้เนาะ ขอขอบคุณครับผม